เขาจะแนะนำคุณเองเนาะ
โดนกูแน่เอาดู เอ็ม จี นะที่แจ้งไปได้ปะ
โอเค ต่อไปนะครับคำสั่งต่อไปเมื่อกี้ที่ผมพูดถึงเลยคือทับ
นี่ไม่มีความโลพอยเลเพร้อยเลยนะ
B
อันเนี้ยอืม
ถ้าเราเจอผู้เล่นที่อาจจะยังไม่มีประสบการณ์ในการเล่นมีดูผมขอรบกวนผู้เล่นทุกท่านที่เคยเล่นนะครับ ช่วยรบกวนสอนเขานิดนึง
เออ
สอนผู้เล่นที่ยังไม่เคยเล่นนิดนึงใช้ทับ B ในการแนะนำเนาะ
สบายครับได้เลยได้เลยได้อยู่แล้วผมคำวอร์ดอยู่แล้ว
ส่วนผู้เล่น ที่ยังที่ยังไม่เคยเล่นเลยเนี่ยก็ไม่ต้องกลัวที่จะใช้นะครับ ถ้าเกิดว่าคุณใช้ผิดพลาดประการใด
เอามึงดูพี่พันธุ์เอา มึงดูพี่พันธุ์เขาโป๊กมาหากู
คนที่เล่นเป็นเขาจะแนะนำคุณเองเนาะ
โดนกูแน่เอาดู เอ็ม จี นะที่แจ้งไปได้ปะ
โอเค ต่อไปนะครับคำสั่งต่อไปเมื่อกี้ที่ผมพูดถึงเลยคือทับ
นี่ไม่มีความโลพอยเลเพร้อยเลยนะ
B
อันเนี้ย
ทับ B คือการพูดคุยทุกเรื่องเกี่ยวกับโอ
ไหนอะตู้แดงอยู่ตรงไหนอะ
โอ ซี แต่ไม่ได้หมายถึงว่าให้ทุกคนไปพิมพ์คุยกันในเมืองด้วยทับ
แก มาตินแกอยู่ไหนมาตินแกแกมาติ
B ตลอดเวลาก็ไม่ใช่นะ
ถือว่าผม
นอยู่ไหนแก
หมายถึงเวลาเรามีข้อ
เตือนพี่แล้ว
สวัสดีครับหนึ่งหกสามครับพี่
สงสัยอะไรที่เกี่ยวกับเป็นเรื่องของโอ
สามเท่าไหร่กี่ผง
โอ ซีอย่างเช่นกระเป๋ามันกดปุ่มอะไรเปิดอะไรแบบนี้เนาะที่เป็นเรื่องประมาณเนี้ย
หนึ่งร้อยถุงครับพี่
เราไม่ต้องถามเขาด้วยการประดิษฐ์คำพูดที่มันดู roleplay อย่างเช่นการแบบทำมือเป็นรูปนี้รูปนู้นอะไรเงี้ยเราไม่เอาที่นี่เราไม่ทำแบบนั้นฮะเราจะใช้ทับ B ถามเขาไปเลยครับว่าเออขอโทษนะครับเออมันเปิดกระเป๋ายังไง นะฮะทำไมเราจึงจำเป็นจะต้องมีทับ
อ๋อทับบี
B นะครับเราจะที่อ่า
ทับบีคือถามอันสิ่งที่เราทำไม่เป็น
ลอสซันโตสของเราเนี่ยเราจะไม่ใช้การ
คือการพูดนอกบทบาททั้งหมดที่เกี่ยวกับโอ
พูดแบบขออนุญาต
ซีเออ
โอ โอ ซี เราจะไม่พูดแบบนี้เด็ดขาดนะครับทุกอย่างคือเรื่องในไอซี
เอาเลยดิเล่นเป็นแล้วดิ
ทั้งสิ้นนะฮะเพราะฉะนั้น การใช้ทับ B เนี่ยเป็นสิ่งที่ดีที่สุดในการที่จะทำให้คนที่อยู่ในบริเวณรอบข้างหรืออยู่ใกล้ๆเนี่ย
เลยพี่
ไม่เสียบรรยากาศการ roleplay นะฮะเพราะฉะนั้น
กำลังมองฟันเหลืองของจุกไอ้เชี่ยเนี่ยโดนกูแน่
เวลามีคำถามอะไรใดๆเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องไปประดิษฐ์คำนะใช้ทับ B ถามเลยครับว่า
ถ้ามึงพูดอย่างเงี้ย โดนกูใส่แน่ละ
คุณอยากรู้อยากรู้อะไรแล้วเขาก็จะตอบคุณมาด้วยทับ B เหมือนกันเนาะ สรุปง่ายๆก็คือทับ B คือการพูดคุยที่เกี่ยวกับโอ
ทับบีขอไอจีแล้วเล่นสตอรี่กันต่อไหมจ๊ะอะไรก็ได้ไหม
โอ ซีทั้งหมดนะฮะ ต่อมาอันนี้อาจจะเป็นคำที่คุ้นชินหูใครบางคนแต่อาจจะเป็นคำที่ใหม่สำหรับใครบางคนเช่นเดียวกัน
ซีเคคาวินเคลียร์
นั่นก็คือคำว่า ซี เค และพี
คาวินคาย
เค ซึ่งเราจะได้ยินบ่อยมากๆในการเล่นเมืองเอ่อในเล่นเมือง roleplay เนาะ
พีเคปากเกต
ซี เค ซี เค และ พี เค คืออะไร ซี เค ก็คือการที่เอ่อเป็นตัวย่อของการของคำว่า character kill นะฮะ character kill ก็คือการยุติบทบาททั้งหมดของตัวละครนั้นอย่างถาวรนะฮะหรือก็คือเป็นตัวละครนั้นมันตายแบบมันจะไม่มีทางเอาตัวละครนี้กลับมาเล่นได้อีก นะครับจริงๆแล้วในการ ซี เค เนี่ยเราไม่ได้บังคับผู้เล่นว่าจะต้อง ซี เค ในทุกกรณีเนาะบางครั้งมันเป็นความสมัครใจที่คุณอยากจะไปดำเนินบทบาทแบบอื่นแล้วฉันแบบรู้สึกว่าตัวละครของฉันตัวเนี้ยมันถึง มันถึงตอนจบแล้วนะฮะซึ่งการ ซี เค เนี่ยไม่ได้จำเป็นว่าจะต้องตายอย่างเดียวนะครับการ ซี เค บางครั้งเราใช้ในเรื่องของการที่แบบบินไปต่างประเทศหรือไปพักผ่อนต่างประเทศยาวๆอะไรเงี้ยใช้เป็นเงื่อนไขการ ซี เค ได้เนาะ
อ๋อ
ทีนี้ มีกรณีใดบ้างที่จะทำให้คุณโดนซีเคโดยที่คุณไม่ได้เต็มใจนั่นก็
ซีเคเป็นการยกที่บทบาททั้งหมดแล้วตัวละครนั้นตายอย่างถาวร
ใช่เหรอ
คือกรณีของ วี โอ แอล นะครับ วีโอแอล
ซีเคคือตายเลย
หรือ Value of Life หรือคุณค่าชีวิต
อ๋อ ชาแรคเตอร์คิว
หากคุณละเมิดกฎเรื่อง วี โอ แอล เนี่ยก็คือการละเมิดกฎการเห็นคุณค่าชีวิตตัวเองมันอาจจะนำ อาจจะเป็นทางเดินหนึ่งที่ทำให้ตัวละครของคุณเนี่ยโดนบังคับเข้าสู่เงื่อนไขการ ซี เค นะฮะ เพราะฉะนั้นในการดำเนิน story ในเมืองนะครับ ผมแนะนำให้ผู้เล่นทุกท่านนะครับ เห็นคุณค่าตัวเองเยอะๆ แล้วก็ใช้ชีวิตอย่างไม่
อืม
ว่าไง
ประมาทนะครับ เพราะมันอาจจะทำให้คุณต้องจบ role นั้นได้นะฮะ
เอาอะไรมาให้อ่ะ
ต่อมาคำว่า พี เค หรือ Player Kill นะครับ Player Kill เนี่ย มันคือการที่ตัวละครของเราเนี่ยตายจาก story นั้นไปแบบไม่ถาวร แต่เราจำเป็นจะต้อง
ตั้งใจฟังเลย
ลืมเรื่องราวทั้งหมดที่เกี่ยวกับ
<laughs> แล้วผมไม่ตั้งใจตรงไหนเนี่ย
เหตุการณ์ที่เกี่ยวข้องกับตอนที่ก่อนที่เราจะ พี เค นะฮะ อย่างเช่นมีปัญหากับอีกกลุ่มหนึ่งมาก่อน แล้วมา พี เค กันอีกวันหนึ่ง เวลาเราพอเราตายปุ๊บเนี่ย เราก็จะต้องลืมเรื่องราวทั้งวันนี้ และเรื่องราวที่เกี่ยวกับเขาในเมื่อวานทั้งหมดเลย เพื่อไม่ให้เป็นการฆ่าล้างแค้นกันไปมาไม่รู้จบเนาะ อันนี้คือการ พี เค
อืม
ซึ่งเงื่อนไขของการ พี เค เนี่ยเดี๋ยวจะถูกบัญญัติเข้าไปเพิ่มเติมให้เห็นเร็วๆนี้ จริงๆก็มีเพิ่มไปแล้วถ้าใครหาอ่านลองหาอ่านดูได้นะครับ แต่หลักๆแล้ว เบื้องต้นเนี่ยการ พี เค เนี่ยเอ่อการ พี เค เนี่ยจะไม่ถูกนับเมื่อเป็นการปะทะกันครั้งแรก อย่างเช่นแก๊งสองแก๊งมีเรื่องการยิงกันครั้งแรกตายพีเคกันเลย
พี่บังก็อยู่ในห้องนะพี่บังอ่ะ
เอ่อไม่ใช่ พี เค สิ ยิงกันครั้งแรกตายเลยเนี่ย เราจะยังไม่นับ พี เค เพื่อให้มีการส่งต่อบทบาทกันในครั้งถัดไปอีกครั้งหนึ่ง พอเป็นครั้งที่สองถ้ามีการตายเกิดขึ้นเนี่ย อันเนี้ยเราถึงจะนับเป็น พี เค เนาะ แล้วก็ในกรณีที่ผู้เล่นเข้าสู่สภาพหมดสติหรืออ่าจริงๆตอนนี้ในเซิร์ฟเวอร์มีระบบที่เราเรียกว่า Death State เมื่อหลอดเลือดของคุณหมดนะครับ คุณจะลงไปนอนกองกับพื้นก่อน อันนั้นอาจจะยังไม่นับ พี เค แต่ถ้าคุณโดนซ้ำหรือหมอมาช่วยไม่ทันนะฮะ อันเนี้ยเราก็จะนับว่านั่นคือตัวละครของคุณถูก พี เค เรียบร้อยนะครับ
พี เค คืออยู่ในสภาวะบาดเจ็บโดยที่มี cooldown หนึ่งชั่วโมงให้เล่นบทบาทเจ็บในช่วงเวลานั้นหากอยู่ในเงื่อนไขเนี่ยไม่นับ
เอ่อแล้วก็ในกรณีที่คุณโดนตำรวจจับก็จะนับเป็นพีเค เหมือนกันแต่
พีเค แต่ต้องเล่นบทบาทรักษาหรือบาดเจ็บอ๋อ
จะนับเป็นพีเคก็ต่อเมื่อตำรวจได้ดำเนินคดีของคุณเรียบร้อยแล้วส่งขังคุณเรียบร้อยแล้ว
ก็คือโดนยิงโดนตีแล้วก็ต้องบาดเจ็บใช่ไหม
อันนั้นถึงจะนับเป็น พี เค นะฮะ แล้วก็ในกรณีของการโดน พี เค หรือการบาดเจ็บเนี่ย เราจะแนะนำอาจจะมี cooldown หนึ่งชั่วโมงนะ ให้คุณได้เล่นบทบาทการพักรักษาตัวสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นบทบาทการรักษาตัวเกินกว่าหนึ่งชั่วโมงเราก็ยินดีมากๆที่คุณจะทำแบบนั้นนะฮะ แต่สำหรับใครที่รู้สึกว่าตัวเองไม่ได้เบียวขนาดนั้นนะฮะ ที่จะต้องเล่นบทบาทเจ็บให้คนอื่นรับรู้ตลอดหนึ่งชั่วโมงเอ้ยตลอดหลังจากเนี้ย
เดี๋ยวครับพี่พิงค์พี่ ทำอะไรพี่ชาย
ก็อย่างน้อยขอให้คุณเล่นบทการรักษาตัวอย่างน้อยหนึ่งชั่วโมงนะฮะ
เสีย อย่าไม่เคยมัน อันละสักพันสองแล้วเหรอวะ
ไม่ว่าจะเป็นการพักรักษาตัวหรือไม่ไปทำกิจกรรมอะไรที่มันจะอาจส่งผลกระทบต่อ
อาเธอร์อะอาเธอร์ยังไม่มาครับยังไม่เข้าเกมเลยมั้ง
แผลของคุณนะฮะอันเนี้ย
ตายบ่อยไม่ได้ไม่มีหรอก
ก็ขอให้ทุกท่านเคารพกฎตรงเรื่องของ cooldown ตรงนี้ไว้ด้วยนะครับ
ถ้าพี่พัดเขาไม่ไล่ฆ่ากูอะ
ต่อมาเรื่องของ realistic driving นะครับ ก็คือ เราก็ต้องพยายามขับรถให้มันสมจริงกับชีวิตจริงไว้เนาะ ข้อแรกเลยก็คือห้ามขับรถเหินไต่ขอบหรือขับขึ้นลงบันไดหรือสะพานที่มันไม่ใช่ทางสำหรับรถเนี่ยโดยตั้งใจอันนี้อันนี้ห้ามเด็ดขาดนะฮะ แล้วก็ห้ามไม่ให้ขับรถชนคนอื่นโดยตั้งใจเช่นกันเด็ดขาดนะครับ
โทรแล้วอ่ะ
ก็ลุงมีเผลอว่ะ
ห้ามขับรถในทางที่ไม่ใช่ถนนเช่นรางรถไฟอุโมงค์หรือขับขึ้นลงบันไดอันนี้ห้ามเด็ดขาดเช่นกัน
กูมีต้องมีคนมีเผลออะ
ห้ามขับรถกีดกันผู้เล่นคนอื่นอย่างกระทันหันนะฮะก็คืออาจจะไปขับตั้งใจขับไปปาดหน้ามอเตอร์ไซค์สักคันหนึ่งเพื่อให้เขาล้มหรืออะไรเงี้ยอันนี้ห้ามนะครับสิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่ผิดกฎเซิร์ฟเวอร์นะครับเพราะฉะนั้น คุณอาจจะโดนตักเตือนหรือมีโทษสูงสุดได้ก็คือการแบนเลยเนาะ
ไม่รู้ครับเยอะเหรอ
ทีนี้ การขับรถผิดกฎจราจรในเซิร์ฟเวอร์เนี่ยในเซิร์ฟเวอร์เราใช้ระบบที่เรียกว่า stop sign นะครับก็คือการที่คุณเวลาเจอไฟแดงหรือเจอแยกเนี่ยคุณจะต้องหยุดจอดบริเวณแยกก่อนสามวินาทีเป็นอย่างน้อยเพื่อดูรถซ้ายขวาแล้วจึงจะออกรถไปต่อได้นะครับ <coughs> การฝ่า stop sign เนี่ยทำได้ในเซิร์ฟเวอร์จะไม่ถูกดำเนินคดีจะไม่ถูกตักเตือนเรื่องเกี่ยวกับกฎ realistic driving นะแต่จะถูกจับในตำรวจจับเองในในในเมืองถ้าเกิดเขาเห็นอย่างนี้มากกว่าจะไม่นับว่าเป็นการผิดกฎ realistic driving นะครับสำหรับการฝ่า stop sign หรือทำผิดกฎจราจรในเซิร์ฟเวอร์นะครับ ทีนี้เรามาดูทุกคนอาจจะงงๆกับคำถามที่ตอนที่อบในในการกรอก whitelist มาในเรื่องนี้นิดนึงว่า
สวัสดีครับ
ทำไมหลักการในการใช้โซเชียลมีเดียในเมืองเราเนี่ยมันเป็นยังไงทำไมบางคนต้องตอบผิดกันมาเยอะเนาะการใช้โซเชียลมีเดียในเมืองเราเนี่ย ต้องอธิบายอย่างนี้ก่อนว่าเราเอ่อเคยสัมผัสในหลายๆที่ซึ่งเราก็รู้สึกว่ามันแปลกนิดหน่อยสำหรับการที่เราใช้ Twitter ในการทำแบบนี้อย่างเช่นสมมติว่าเรา ไปซ่อมรถแล้วช่างอ่ะแบบคิดตังค์เราเรียบร้อยแล้วแล้วเรา เขายังไม่ได้ซ่อมรถให้เราอ่ะแล้วเราก็โพสต์ Twitter บอกช่างว่าช่างครับรถยังพังอยู่เลยกลับมาซ่อมให้หน่อยอะไรแบบเนี้ย
อืม
เออแล้วลองคิดว่าเป็นชีวิตจริงเนี่ยถ้าเราเอารถไปซ่อมสักอู่หนึ่งแล้วช่างเขาลืมทำอะไรให้เราสักอย่างหนึ่งอ่ะเรากลับมาถึงบ้านเราจะโพสต์ Twitter ไหมครับว่าให้ช่าง มา <coughs> มามาซ่อมมาซ่อมให้อีกทีส่วนใหญ่เราก็คงจะโพสต์เป็นในเชิงประชดประชันมากกว่าว่าอู่มันห่วยอย่างงู้นอย่างนี้อะไรเงี้ยแล้วก็หาวิธีการในการติดต่ออู่โดยตรงเนาะเราต้องมองภาพให้ออกว่า Twitter เนี่ยเป็นแอปที่ผู้คนทั่วโลกเข้าถึงถูกไหมฮะเพราะฉะนั้น
เหมือนพันทิปปะ
การที่คุณโพสต์แบบให้ช่างกลับมาซ่อมให้เนี่ยผมว่ามีโอกาสน้อยมากที่ช่างคนนั้นหรืออู่นั้นๆน่ะ
มีบังด้วยครับที่เห็นเห็นมีบังอยู่นะ
จะเห็นโพสต์นั้นว่า ว่าเอ่อ ว่าเขากำลังตามเราอยู่หรือยกอีกตัวอย่างหนึ่งก็ได้ก็คือในส่วนของร้านพิซซ่าอย่างเงี้ยสมมตินะ อ่าถ้าร้านถ้าคุณสั่งพิซซ่าให้มา delivery ที่บ้านแล้วมีเขามาส่งถึงปุ๊บเขาคิดเงินคุณแต่เขาลืมเอาพิซซ่าให้คุณเนี่ยคุณจะโพสต์ Twitter บอกให้เด็กส่งพิซซ่าคนนั้นมันกลับมาส่งไป เขาก็คงไม่มีทางรับรู้ได้ใช่ไหมฮะเพราะว่ามันมีโอกาสน้อยมากเลยที่ ที่เด็กส่งพิซซ่าคนนั้นจะเห็น Twitter ของคุณต่อให้เขาเห็นเขาก็ไม่รู้อาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่า ว่ามันเป็น Twitter ของใครเพราะฉะนั้นทางที่ดีที่สุดคือติดต่อหาเขาโดยตรงซึ่งการติดต่อหาเขาโดยตรงในในเมืองเรามีแอปในโทรศัพท์ที่ชื่อว่าแอป
เป็นลุกหรือรับอะไรน้อง
Service นะครับ
ไม่เอาครับ
ร้านค้าโดยส่วนมากจะอยู่ในแอปนั้นเราสามารถติดต่อเขาได้โดยตรงผ่านแอปพลิเคชันนั้นในมือถือนะฮะ ต่อมาหลักการทำงานนะครับในเซิร์ฟเวอร์เราเนี่ยจะไม่มีงานฟาร์มเลยสักงานเดียวเนาะ
กรมแรงงาน
จะเป็นการที่ผู้เล่น player to player แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้น เมื่อคุณเข้าเมืองไปคุณจะต้องหางานทำซึ่งการหางานทำเนี่ยก็มีได้หลายรูปแบบไม่ว่าจะเป็น
พี่พิงพี่
การไปสมัครงานด้วยตัวเอง
พี่พิง
ที่
พี่พิงพี่ไอ้งัด
ร้านค้าหรือ
<laughs> สมัคร
บ้าน
บริษัทต่างๆนะฮะอันเนี้ย
งานที่อะไรไม่สมัครแล้วกูอ่ะ
จีทีเอ
ก็ ต้องติดต่อด้วยตัวเองนะฮะ
กูเนี่ยจะเป็นสิบแปดมงกุฎของแท้กูจะหลอกพวกแบบว่าพวกแบบไม่กล้าต่อยคนอ่ะ
โอเคจบแล้วในส่วนของ เรื่อง พื้นฐานทั่วไปในเมืองทีนี้เรามาต่อกันในส่วนของสิ่งที่ดีเมื่อกี้ได้พูดไปแล้วคำหนึ่งทุกคนอาจจะยังไม่เคยเจอคำว่า illegal faction illegal faction คืออะไรสำหรับใครที่ต้องการจะมาเล่นเป็น
เอ้ยอะไรอ่ะ
faction อ่ามาเล่นเป็นแก๊งนะฮะ <coughs> illegal faction คือคำตอบของคุณ
คืออะไรอ่ะ อ๋อ เฮ้ย
นะครับ illegal faction คือ faction ผิดกฎหมายนะฮะ
เฮ้ย
faction ก็คือกลุ่มแก๊งเนาะ illegal faction illegal คือสิ่งผิดกฎหมาย illegal faction ก็
เฮ้ย
faction ผิดกฎหมาย เป็นกลุ่มแก๊งที่ทำเรื่องผิดกฎหมายหรือไม่ใช่ก็ใกล้เคียงอ่ะ ในการมี faction เนี่ยในเซิร์ฟเวอร์เราจะแบ่งออกเป็นจะถูกแบ่งออกเป็นสามระดับนะครับระดับแรกก็คือ trial faction ในการก่อก็จะเป็น faction ระดับแรกที่ผู้คนเข้ามาถึงจะต้องผ่านจุดนี้ทั้งหมด เป็นการรวมตัวกันของคนที่มีแนวคิดเดียวกัน
อ่า
แล้วก็
อ่า
มีอะไรเหมือนเหมือนกันรวมกลุ่มกันเพื่อตั้ง faction
อ่า
อย่างน้อยห้าคนและมีสมาชิกใน
อ่า
faction ได้ไม่เกินสิบห้าคนนะฮะ อ่ะ Trial Faction เนี่ยก็จะเป็นกลุ่มของคนที่มีเชื้อชาติเดียวกันมีความชอบเหมือนกันมีอุดมการณ์เดียวกันอะไรประมาณนี้ซึ่งมันจะเป็นจุดเริ่มต้นของการที่พวกคุณรวมกลุ่มกันเพื่อที่จะ
เออ
ทำกิจกรรมต่างๆในในสิ่งที่ตัวเองชอบคล้ายๆกันอะไรเงี้ยแล้วก็ใช้เป็นบันไดในการก้าวสู่ขั้นต่อไปของการเป็น faction ที่ใหญ่ขึ้น นะครับ ต่อมา unofficial faction นะครับ unofficial faction ก็คือ faction ที่มีสมาชิกมากขึ้นแล้วมากขึ้นมาสาม
อ่า
เป็นอ่าจะมีสมาชิกตั้งแต่ห้าแล้วก็ไม่เกินสิบแปดคนนะครับ
อืม
ก็จะเริ่มมีอ่า culture วัฒนธรรมที่ชัดเจนขึ้นจะเริ่มมีเอ่อ เอ่อสิ่งที่เป็นสัญลักษณ์ของแก๊งชัดเจนคนรอบข้างมองเข้ามาเนี่ยก็จะจะเห็นชัดมากขึ้นว่า อ่ะพวกนี้คือกลุ่มไหนมีการแต่งตัวที่ชัดเจนมีที่อยู่เป็นหลักเป็นแหล่งที่อยู่ของแก๊งเนี่ยเราจะเรียกว่าฮูดเนาะอ่า มีฮูดของตัวเองมีการแบบไปดำเนินบทบาทในพื้นที่ของตัวเองอะไรประมาณนี้แล้วก็สามารถที่จะ
รู้เรื่องเลย
ดำเนินส่งต่อบทบาทให้กับคนที่อยู่ในเมืองอื่นๆได้ด้วยอันนี้คือกลุ่มที่เรียกว่า unofficial faction นะครับ ต่อมาเป็น official faction ก็คือกลุ่มแก๊งที่ต้องการอ่าที่จะเป็นกลุ่มที่ขับเคลื่อนเมืองเป็นหลักเลยต้องยอมรับว่าอ่าพวก faction เหล่านี้นะครับเขาจะเป็นคนดำเนินบทบาทแล้วก็ส่งต่อเรื่องราวต่างๆให้เกิดขึ้นภายในเมืองอยู่เสมอ
หกสิบคนไอ้เหี้ย
นะฮะ ซึ่งกลุ่มเหล่านี้กลุ่มที่เป็นระดับ official faction เนี่ยจะมีระบบที่เรียกว่า supply นะครับ supply คืออะไร supply ก็คืออ่าเป็นสิ่งที่ส่งเสริมบทบาทซึ่งมันจะมีหลายอย่างมากๆนะฮะ ไม่ไม่ไม่ได้หมายถึงว่ากลุ่มหนึ่งจะได้หลายอย่างนะหมายถึงว่ามันจะมีหลายประเภทมากๆที่แต่ละกลุ่มก็จะได้ไปไม่เหมือนกันนะครับ เป็นการกระจายเมื่อเมื่อ faction เหล่านี้เนี่ยเขาได้ supply ไปเนี่ยเขาจะมีหน้าที่ที่จะไปกระจายของเราเนี่ยให้กับคนอื่นๆในเมืองด้วยเพื่อเป็นการส่งเสริมบทบาทโดยรวมในเมืองนะครับ กลุ่มเหล่านี้ก็จะเป็นกลุ่มที่ค่อนข้างสำคัญและมีเขาเรียกว่าอะไรมีการพูดถึงเยอะเพราะมีวัฒนธรรมที่มันชัดเจนมี culture ที่ชัดเจนมีที่อยู่เป็นหลักเป็นแหล่งชัดเจนนะฮะก็ จะเป็นกลุ่มที่ ขับเคลื่อนเมืองเลยแหละนะครับ แล้วก็จะมีกลุ่มหนึ่งก็จะเป็นกลุ่มของเรื่องของ business เนาะนี่ก็เป็นกลุ่มที่ขับเคลื่อนเมืองเช่นกัน นะครับ ทีนี้ทำไมเราต้องกำหนดว่าไม่ให้ faction หนึ่งเนี่ยมีจำนวนคนเกิน สิบห้า คนเนาะในระดับของ Trial หรือ สิบแปด คนในระดับของ Unofficial
ข้อเดียวกันเปิดการเปิดแล้ว
แต่ว่าอ่ะเมื่อกี้ผมลืมแจ้งว่า Official Faction เนี่ยจะมีสมาชิกได้สูงสุดถึง หกสิบ คนนะครับ การเล่นที่เราต้องให้คุณ มีสมาชิกน้อยๆในช่วงแรกก็คือจะเป็นการกระจายบทบาทให้มีวัฒนธรรมเนี่ยหลายๆกลุ่มหลายๆที่นะครับเป็นการกระจายบทบาทให้ผู้อื่นและทำให้มันเกิดเป็น community ที่กว้างขึ้นหรือถ้าเกิดมีกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งที่ เล่นบทบาทได้ไม่เหมาะสมอะไรเงี้ยก็จะกลุ่มอื่นๆก็จะไม่ถูกเหมารวมไปด้วยนะฮะในส่วนนี้ ซึ่งเมื่อคุณ เมื่อสมมติว่าคุณมาด้วยกันหลายๆคนเงี้ยแล้วคุณแยกกันไปตั้ง faction เนี่ย คุณจะสามารถกลับมารวมตัวกันได้อีกครั้งหนึ่งตอนที่คุณเป็นเอ่อ official faction ซึ่งการรวมตัวกันแล้วเป็น official faction เนี่ยทุก faction จะต้องกลายเป็น official faction ก่อนถึงจะรวมกันได้และรวมกันได้ไม่เกินสามนะฮะ
โลแนวไหนเป็นเป็น
รวมกันเพื่อเป็น official faction นั่นคือเหตุผลว่าทำไม
ตัวเองนี่แหละเล่นเป็นตัวเองดีกว่า
อ่า official faction ถึงจะต้องมีสมาชิกจำนวนเยอะเพราะว่า เขาจะต้องแบ่งสาขาใน faction ของตัวเองแล้วก็เอา faction
หัวหน้าสมาชิกประชาชน
ที่เป็น unofficial มารวมตัวกันเนาะ นี่คือเงื่อนไขของ
บิ๊กบอส
ทำไม official faction ถึงต้องมีสมาชิกหลายคนนะฮะ
อ๋อก็คือสามสิบสองสามต่อสอง
อ่าอย่างที่แจ้งไปก็คือเรื่องของระบบ supply เนี่ยก็คือจะให้ เราจะให้แต่ละกลุ่มแก๊งเนี่ยไม่เหมือนกันด้วยเพื่อเราจะมองจากสิ่งที่เรียกว่าบทบาทของแต่ละกลุ่มแก๊งว่าหนึ่งมีความเหมาะสมมากน้อยแค่ไหนเขาดำเนินบทบาทได้ดีมากน้อยแค่ไหนและ สิ่งที่เขาจะได้เนี่ยมันเหมาะสมกับบทบาทเขามากน้อยแค่ไหนนะฮะอันนี้คือสิ่งที่ทีมงานจะพิจารณาซึ่งทุกอย่างอย่างที่แจ้งไปตั้งแต่ต้นการอบรมว่าทุกบริบททุกอย่างเราพิจารณาจากสิ่งที่เรียกว่า
อบรมเสร็จเล่นได้ไหมเล่นได้เลยนะน่าจะ
บทบาททั้งสิ้นนะฮะ แล้วก็บทบาทภายในเมืองเนี่ยของ faction เนี่ยเมื่อถึงเวลาวันที่คุณก่อตั้ง faction ในห้องเอาเมื่อกี้มีคนถามในแชทเนาะว่า Discord อันนั้นคืออะไร Discord นั้นคือ Discord สำหรับคนที่ต้องการสร้างกลุ่มแก๊งนะครับใครที่อยากจะสร้างกลุ่มแก๊งให้เข้าไปใน Discord นั้นแล้วจะมี
ไหนวะ
จุดที่ให้ยื่นเรื่องสำหรับการตั้ง faction illegal นะฮะ ซึ่งพอคุณ ยื่นเรื่องตั้ง illegal faction ผ่านเรียบร้อยแล้วเนี่ยคุณก็จะได้ห้องที่เรียกว่าห้อง log ห้อง log ก็คือประมาณนี้ มันคือห้องที่คุณให้คุณแคปรูปหรือวิดีโอมาลงแล้วก็อธิบายเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นพูดตรงๆว่าทางทีมงานเนี่ยไม่สามารถที่จะ ดูคุณได้ ทุกคนอยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้น เมื่อคุณมีห้องนี้แล้วคุณอัปเดตเรื่องราวต่างๆทางทีมงานก็จะพิจารณาจากเรื่องพวกนี้แหละในการให้ supply คุณหรือในการสนับสนุนเรื่องต่างๆให้กับคุณนะครับเราก็จะพิจารณาจากตัว log เนี่ยเป็นหลักนะฮะ โอเคประมาณนี้ในส่วนของ illegal faction ใครมีคำถามหลังจากนี้จะเป็น คิว แอนด์ เอ แล้วใครมีคำถามหลังจากนี้ ก็พิมพ์ถามในห้องได้เลยนะครับ
อ้าว ไม่มียกมือเหรอ
ใครมีคำถามไหมเอ่ย
ไหนอะห้องไหนไม่รู้อ่ะ นี่หรอ ไม่ใช่ไอ้เฮียเกือบกดลงเว้ย เอานี้กูได้แล้วเนี่ย
ถ้าใครมีคำถามสามารถพิมพ์ได้ในห้อง
ไปแล้วกูเล่นแล้วไอ้เหี้ย่
เอ อ ในห้องแชทของห้องอบรมนี้ได้เลยนะครับ เบียร์เดี๋ยวพี่รบกวนน้องเบียร์รบกวนเอ่อแอดยศให้กับคนที่อยู่ในห้องนี้ด้วยครับ
ยกอะไรอ่ะไม่มีคำถาม ฮัลโหลมาร์ติน
ฮัลโหลครับพี่จุก
เออมาร์ตินไอ้แก๊งมีอะไรส่งบ้างอ่ะ
ส่งอ่าปูนหนึ่งร้อยค่ะตอนนี้
โอเคงั้นเบื้องต้นผมชี้แจงอย่างนี้อีกครั้งหนึ่งจะได้เป็นแนวทางเหมือนกันนะฮะ
ปูนแค่ปูนเหรอแล้วตังแก๊งอ่ะ
ก็คือ
ตังแก๊ง
อยากให้ทุกคนปรับ mindset แล้วก็เน้นไปที่บริบทของการเล่น
ตังแก๊งก็คือส่งหนึ่งแสนครับพี่
แล้ว
แต่ว่า
บทบาท
เอาไป
เมื่อเมื่อ
มากกว่า
จ่ายเป็น
วาน
การใช้ mechanic เพื่อเอาชนะกันเนาะ
ตังค์ได้ไหมอ่ะไม่จ่ายเป็นปูนได้ปะ
เพราะฉะนั้น
ไม่ได้ครับพี่เอาไปให้พวกพี่โชคก็ได้พี่โชคเขารับ
อยากให้ทุกคนมีแนวทางไปในทิศทาง
จกปูน
ใช่เหรอ
เดียวกันนะครับ
ใช่ใช่
โอเคโอเคแป๊บนึง
แล้วก็สำหรับคนที่เข้าอบรมในรอบนี้ชี้แจงอีกครั้งหนึ่งก็คือ
โอเคครับ
ทางเซิร์ฟเวอร์จะถือว่าท่านได้ ได้รับทราบข้อมูลและก็แนวทางของเซิร์ฟเวอร์
ไอ้โชค
รอแบบ
เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ไอ้โชค
มาตินลงมาลงมาก่อน
เพราะฉะนั้น
ไอ้โชค
หากคุณกระทำการใดๆในเซิร์ฟเวอร์
ไอ้โชค
ว่าไงพี่
แล้วก็
จ้างจ้างไปจกปูนหน่อยเด็
ผิดพลาดอะไรมาก็ตามเนี่ยทางเซิร์ฟเวอร์จะขอ
จกปูนเหรอ
จกปูนส่งให้หน่อยเด็เออ
อนุญาต
ชิบหายเยอะนะพี่
ลงโทษตามกฎที่เซิร์ฟเวอร์มีอยู่อย่างเหมาะสม
อะไรนะ
เยอะนะมาติน
นะฮะเพราะฉะนั้น
คิวเยอะ
มาตินเล็กอะไร
ถ้าใครยังไม่รู้กฎตรง
หนึ่งหก
ไม่
ส่วนใด
สามพี่
คิวคิวหมดแล้วเพราะว่าอันนี้หมดแล้ว
ก็ตามเนี่ยก็สามารถศึกษาเพิ่มเติมได้ที่ห้องกฎของเซิร์ฟเวอร์นะครับตรงส่วนนี้
อยากเคลียร์หมดแล้วอีกสองคน พี่จุ๊บไป
ได้ไหมล่ะ
ไปข้างบนพี่ไปข้างบนได้
อันนี้กูส่งนะกูส่งกูส่ง
อ่ะตอนนี้มีใครที่ยังไม่ได้ยศเช็คตัวเองนะครับสำหรับคนที่ได้ยศแล้วและไม่มีคำถามใดๆ
ส่งอะไร คิวคิวมันอันนี้
มึงทำไม่ได้ไหมล่ะ
ก็ สามารถออกจากห้องอบรมได้นะตั้งแต่บัดนี้เลยนะครับสำหรับคนที่มีคำถาม
ทำได้ มาตินในตัวมีสามสิบแล้วปะ
สามารถยกมือขึ้นมาถามหรือว่าอยาก
สามสิบใช่พี่
โอเคพี่จุย
จะพิมพ์ถามในห้องแชทของห้อง Educate นี้ก็ได้นะครับ
แล้วเดี๋ยวผมไปเอาอีกสิบใช่ไหม
แค่บ้านใหม่
อ่ะเลขอะไรเลขอะไร
ถ้าใคร เช็คตัวเองว่ามียศเรียบร้อยแล้วก็ออกจากห้องได้เลยนะครับถ้าไม่มีคำถาม
หนึ่งหกสามพี่หนึ่งหกสาม
โชว์เท่าไหร่เท่าไหร่ส่งให้มาร์ตินด้วยปูนอ่ะ
ขอบพระคุณทุกท่านมากนะครับไว้เจอกันใน ไอซีนะครับ
อ๋อพี่ส่งกี่คนนี่พี่โชค
สองคนสองคน
ไม่ใช่ตอนนี้ไม่ส่งให้ไอโชคไปทำใหม่นะ
โอเค
ครับผมเปิดไมค์พูดได้เลย
ไอเรื่องกฎไอ realistic driving นี่คือ ถ้าสมมติว่าเป็นบี
มีของดาวินกับไอ้เนิร์ก
เอ็ม เอ็กซ์ที่มันสามารถปั่นลงได้ คือมันผิดกฎหรือเปล่าครับ
ดาวินกับเนิร์กโอเค
แต่ดาวินกับเนิร์กโอเคครบป่ะสองร้อยนั่นแหละ
ถ้าเป็นบีเอ็ม เอ็กซ์ ไม่ปั่นลงได้หมายถึงอะไรบันไดใช่ไหม
ครบครบครบพี่ผมเช็คแล้ว
ใช่ครับเพราะว่าปกติก็อย่างนั้นอยู่แล้วครับ
เท่าไหร่เท่าไหร่
แต่พี่จุกพี่ทำอะไร
อ่าถ้าเป็นถ้าเป็น
ได้เลย
บี เอ็ม เอ็กซ์ เนี่ยก็เข้าใจได้แต่
กูจะจ้างมึงจกปูนอ่ะ
มัน
ว่าพอเป็น
ดูดี
มันจะเป็นรถ
พอเป็นบีเอ็มเอ็กซ์
หนึ่งหนึ่งสามแปด
เนี่ย
เท่าไหร่
มันจะเป็นรถสองประเภทนะครับที่เห็นกัน
แต่ศรัทธา
หนึ่งหนึ่งสามแปด
ที่ผมเห็นบ่อยๆครับที่เป็นจะเป็นรถวิบากครับ แล้วก็ บี เอ็ม เอ็กซ์ สองสองอย่างนี้ที่ผมเห็นบ่อยๆนะ
เฮ้ย
ที่แบบว่าเขา
ใครพูดเหรอวะ
ถ้า
แบบว่าถ้าถ้าจะเล่น extreme อะไรเงี้ยครับ เป็นกีฬา
ถ้าเป็น
ไปกูได้ไวลิสละกูไม่ฟังละ เท่าไหร่เท่าไหร่โชค
พี่
เท่าไหร่
มันแปดหมื่นขอเก้าหมื่นได้ไหมล่ะ
เออมึงแล้วมึงก็ส่งให้มาร์ตินกูด้วยนะ
โอเคมาตินถึงวันถึงตอนไหนอะขอบคุณครับ
ก่อนเที่ยงคืนได้ไหมพี่ทันไหม
ก่อน